ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับสู่ทำ
สู่ช่อง
ทำไปเถอะ
ไปเถอะ
Channel ด้วย ไป
ไม่พร้อมเลยว่ะ
ทำไปเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะพาเด็กๆไปเก็บมะม่วงในสวนนะพาดงหญ้าไป
น่ากลัว
เฮ้ย
วันนี้ลมดีมาก
ไม่แหละ
ไม่แล้วเราไม่มีกระป๋องมาใส่มะม่วงเลยเหรอ
เออ ไปเอากระป๋องมาเลย
ไปให้ใครสักคนหนึ่งกลับบ้านไป
ไปเอาถุงมาเอาถุงไปลองนี้น้องเมมไปเอาถุงมาไป
ทุกคนระวังนะต้นมะละกอล้ม
ไป
ต้นมะละกอล้มอ่ะแม่
เร็วๆเดี๋ยวมดมันจะกัด
ไป เธอดูต้นนี้ดิ ดูมะละกอลูกนี้ดิ หนอนจ่อโบเลย
เด็ดทิ้งไปเลย ให้ปลากิน
ตัดครับ โบ โยนให้ปลา
มีเวลาเนาะ
นกกินค่ะ นก โอ้ยอ๋อ อ๋อยาคันค่ะ ยาสูงมาก พี่ต้องเอามีดฟันแหวกทางไปสิ ระวังลูก ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นหรอกเธอไม่ได้ ไม่ได้ มันลึกเกิน มันมีแต่มันหญ้ามันสูงทางนั้นเลยดูดิ เธอต้องเอาที่ตัดหญ้ามาทางนั้นอะมะม่วงก็อยู่ต้นตรงนู้นไงข้างในนี้ไม่ใช่ว่าจะมีนะ แม่เขาเก็บฝั่งนู้นเขาไม่มาเก็บฝั่งนี้
เก็บฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
ก็ฝั่งนั้น
ใช่ไหมมิว
ไม่บอกบางทีเขาก็มาเก็บ
แม่เขาเดินไปสุดนู่นเดินต้นมะละกอไป
รู้ได้ไง
ฉันมากับเขา
ว่ามันหญ้ามันสูงจะไปได้ไงน่ะ
ก่อนเขาไปตรงนู้นนะเดี๋ยว ไม่เคยเดินไปนะ
ตอนนี้หญ้ามันสูงมาก
ไม่เคยเดินไป
ต้องเอาที่ตัดหญ้ามาแบบเนี้ยเปิดทางตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
หญ้ามันสูงมากมันถึงไม่ได้เลย
ใช่สูงมากอย่าไปจับลูกคัน
เนี่ยไอ้คาเมลเนี่ยมันจะโดนหน้าคาเมลแทนดูดิ
ไม่พอน่ะ
เนี่ยแค่ตรงเนี้ยเนี่ยถึงจมูกคาเมลแล้วเนี่ย
เอาไง
งั้นกลับไปเอาที่ตัดหญ้ามาเลย
ทำไมอ่ะ
หนูไปด้วย
เธอจะไปถึงไหนเนี่ยต้นนั้นก็มีลูกตั้งแต่เข้ามา
งั้นเราก็ย้อนกลับไปเอา มะม่วงต้นนั้น
เออต้นเข้ามาก็มีตั้งแต่แรก
ไป
หนูพูดมาดักเก็บเวลาเลยนะคะทุกคน
อย่าวิ่งนะลูกไป แต่ว่าหลังเข้ามาที่ตัดหญ้ามาตัดเนี่ยไปเร็วเร็วตัดเลย โอ้ย มันละกอนมันไม่ตายนะไม่อยู่ ทุกคนกลับมาแล้วเพราะว่าหันไปไม่ได้ที่หน้าสูงมากเราเลยกลับมาต้นนี้เอาเลย ต้นนี้แต่มันเหมือนยังอ่อนเลย มันอ่อนมากๆอยู่เลยอ่ะ
กินได้
ได้ไหมอ่ะ
ได้กินได้
เป็นพวงเลยแต่อ่อน
ตรงนู้นก็มีแต่ว่าลูกเล็ก
ตรงนั้น
นี่จะเปรี้ยวจี๊ดเลย
ไปดูฝั่งนู้นมิวฝั่งดูดิฝั่งนู้นมีบ้าลูกชะเง้อดูดิ
ต้องบอกเราห้ามตัดหญ้า แม่หนูได้
ไม่จะเห็นนะ
แม่
แต่เหมือนจะตรงนี้แหละพอเห็นอยู่
อันนี้
เอาไหม
ไม่
ไม่ได้อ่อนมากเนี่ย ไม่เอาลูกยัง เธอยังกระเด็นใส่ลูกหรือเปล่าไม่มองพี่ต้อม ต้องเอามันนี่กับอันนี้จะสอนที
อะไรอะแม่
มันเป็นไม่รู้สิอันนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่มันได้บอกกันได้ ไม่ใช่ไม่ได้เป็นโรคค่ะ ไปไปโก้ ดูดิจะเป็นโรคเหม็นเน่าอุ๊ยตาลอยเยอะเลยอ่ะหวายไปแล้วไปแล้วไม่เอาไม่เอาเหม็นไปเอาไปเก็บ
ไปอีกสวนหนึ่งกัน
ไป
ไปอีกสวนหนึ่งกันค่ะ ไปกันเลย โอ้ระวังตกน้ำก่อนนะคะ
เข้าไปปลูกบ้านเราได้ ก็บอกอย่าไปใกล้ เธอกองทัพเธอจะไม่ได้เดินต่อ
เฮ้
ไปไม่ได้ลูกเดี๋ยวหมาใหญ่เห่า
มันไม่กัด
ไปลงเข้าบ้านไป
ตอนนั้นคามิวมาเล่นน้ำคามิวมาเล่นน้ำที่นี่มันวิ่งไล่คามิวคามิวกรีดลั่น
นี่นะคุณที่เราไปโอ้โหขึ้นไป ไหน อ๋อเออใช่นะน่าจะแก่ด้วยแต่สูงเกินอ่ะ โอ้ตรงนี้เย็น
เยอะมาก
ต้องให้ต้องมาสอยมันข้ามไปได้แต่ว่ามันสูงมากเนี่ย ระวังตกกัน อย่าวิ่งลูก ระวังน้ำนะ อ่อน อันนั้นอ่อน
เดี๋ยวหัวคูดเดี๋ยวหัวคูด
นู่นน่ะมิวที่ซอก
โน่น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 
อ่ะ
พี่เมียรอ
ในถุงอะ
ตอนไหนมองแต่กล่องอะ
น่าเห็นไหมน่ะ
นั่นไง
อ่า
อุ้ยนั่นอยู่นู่น
น่า
อุ้ย
หนูอยากทำ หนูก็อยากทำ
น่าจะน่ารู้เลย
ไม่นาวสอยลงมาดูก่อน
เฮ้ยมันติดอะไรเนี่ย หนัก เฮ้ย มันจะมาอยู่ทำไมล่ะมันปล่อย
เน่าไหม
พอแล้ว
ไม่น่า
ไม่เอาอีกตรงนั้นน่ะ
ไป
พอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
พอละ เก็บแค่พอกิน ต้นอื่นจะได้เกิดต่อ Let's go
เต็มเลยตรงนั้นอ่ะ มีสองลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆผมจะมาแสดงตัวกันนะครับสวัสดีครับผมไม่ได้อะไรอยากกะ บายบาย let's go
กลับบ้านกัน
เยี่ยมมากเลยนะคะ
ทุกคนกลับบ้านกัน
ได้อีกลูก
เพราะหัวปลีออกอะ ไปผัดกันถือจะได้ไม่เมื่อย ไม่ได้อันนี้ของมีคมลูก
ถือด้วย ถือเป็นรางรถไฟ
เออถืองั้นแหละ
เนี่ย
นี่ของแม่ นี่ของเอง
ดึงรองเท้าตาออก
เรียบร้อยครับ และแล้วก็มาถึงนะครับ การแข่งขันกินมะม่วงเปรี้ยวของเรานะครับเฮ้ยอย่าเพิ่งขำดิยังไม่ออกโจทย์เลย นี่คือมะม่วงที่เปรี้ยวมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นมะม่วงที่ยังไม่สุกนะ เด็กๆไปเก็บกันมาเองนะครับ ด้วยฝีมือตัวเองนะ การแข่งขันของเราคือ ถ้าใครกินมะม่วงเปรี้ยว แล้วทำหน้าเปรี้ยว จะโดนเขียนหน้าเป็นหมีแพนด้า พร้อมไหม
พร้อม
โอเคพร้อมแล้วลุย กินดิคาเมล ทำไมอ่ะ เปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยวโอเค พี่มิวเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวพี่เมม
มันเป็นธรรมดา
ธรรมดาเลยเหรอ
หนูอยากกินน้ำ
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
ไม่ได้ครับ
กินน้ำเปล่านะ เออ
เอากินได้ไงอ่ะ
กินได้
แข่งขันอยู่อ่ะ
ทุกคนคอยดูนะใครทำหน้าเปรี้ยวก่อน ทำหน้าเหมือนเก็บกดอ่ะ ไม่ได้ทำยังไม่ได้กิน
เฮ้ยโอ้โห ทำให้ขยับเข้ามาหน่อยลูกโดนแดด ข้างพี่มิวขยับเข้ามาข้างพี่มิวเออ ไม่มีใครเปรี้ยวเลยอ่ะ ไม่มีเปรี้ยวมากเลย
ไม่เปรี้ยว
จริงอ่ะเปรี้ยว
คำมันชอบแอบเปรี้ยวมันเก็บกด
เก็บกดเหรอ
มันเห็นหน้ามันไปแล้วมันก็
ถ้าใครทำหน้าเปรี้ยวโดนเขียนหน้าหมีแพนด้านะ เธอจะเล่นด้วยเหรอ โดนนะ
เห็นปะ
อ้าวมีผู้แข่งขันเข้ามาอีกหนึ่งรายนะครับ
โอ้ย สุกตูดอ่ะ ไม่น่ะไม่อันนี้ค่ะ ถั่ว โอ้โหโคตรขาวกินกันไปได้ไงวะ ค่ะทำน้ำจิ้มมาตั้งเยอะกินไม่ได้หรอกมันสีม่วงๆหน่อย
ลองหน้าลูก
สีเขียวแทบไม่มีเลย
เอา
หนูไม่กล้ายิ้มเดี๋ยวหนูโดน
ก็โดนอยู่แล้วแหละเพราะเองเปรี้ยวอยู่คนเดียว
มาเราดูคนแต่งหน้าเป็นหมีแพนด้า
จะมีเครื่องสำอางสีดำปะ แต่ก็ต้องเมจิกแล้วแหละ
ส่วนตัดไปครั้งหน้าให้ ผู้กำกับมากิน
ไม่กิน เปรี้ยวไปเถอะ
ตอนนี้ คนที่ไม่ได้อยู่ในกล้องนี่เปรี้ยวไปแล้ว
คาเมลโดนคาเมลทำน้ำเปรี้ยวแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู
ตอนนั้นหนูยังไม่ได้เคี้ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวน้องคาเมลโดนเป็นหมีแพนด้านะเขียนหน้าหมีแพนด้านะ
ถ่ายคลิปตอนเขียนด้วย
นี่เมื่อกี้พี่เมมทำ
ทำอะไรพี่เบียงเขาดีใจอยู่
พี่เมมทำแบบ ใครจะไปเปรี้ยวหนูชอบกินเปรี้ยว <laughs> อร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยมากเลยค่ะ หนูไม่ได้โดนเขียนนะครับ
โดนครับหนูทำหน้าเปรี้ยวครับหนูต้องเป็นหมีแพนด้า
หนูไม่ได้ทำครับ งั้นเริ่มใหม่
ไม่เริ่มใหม่ บทลงโทษก็คือบทลงโทษ
ตั้งกระโดดแล้วหมีอ่ะ อ๋อหมีวิ่งไล่พวกคนดีกว่า
หมีแพนด้ามันก็ชอบนอนไง
เราจะกินแบบไม่จิ้มให้ดู อร่อยมากไม่เปรี้ยวเลย
<coughs>
เมื่อกี้ทำแพ้ ติดคอ
จะกินเม็ดด้วยเหรอ เฮ้ยเกินไปวิว หมดยังหมดยัง
นะ ไปปอกน้ำมัน
ม่วง
โอเค ยกที่สอง
ครับ
โอ้โห
ไป ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ สีเขียวเยอะ
ไม่เอาตอนเขียว
เอาอีกแล้วคาเมลโดนอีกแล้วหมีแพนด้า
มีแพนด้า2 วัน โอเคไหม
ก็ได้ แต่ต้องทาแป้งอย่างนี้ไปเดินตลาดด้วยนะ
อันนี้เปรี้ยวกว่าเมื่อกี้
เหรอ
ไม่ถือว่าโดนลงโทษไปแล้วแล้วก็โดนอีกเป็นตานี้เอาสีดำเขียนจริงๆเลย
เก่งตั้งแต่จะโดนเมม
ใช่
ไม่โดน
เมมสีดำ
โคตรเปรี้ยวเนี้ย
แม่ด้วยเสื้อสีดำตาด้วยกางเกงสีดำพี่ตามก็ด้วยเสื้อสีดำพี่ริวก็ด้วยสีดำ
เองก็โดนกางเกงสีดำ ปอกคอเสื้อด้วย
7,000เลย
อะไรไม่เสื้อสีเทา
แมวนกอะไรมันต้นไม้
ตา
โอ้ไงนกตัวสีเหลืองข้างหลังอะ
เปรี้ยวมาก
ทำเยอะมาอีกลูกเดี๋ยว
ไม่ได้มีมันจะทำแล้วมันไม่ไหวแล้วเธอ
พี่มิวดูด้วย
อย่าเขายังอดทนอยู่เปรี้ยวมากจริงนะเปรี้ยวกว่าเมื่อกี้
จริง
อันนี้เปรี้ยวอยู่นะ
เปรี้ยวอยู่รู้สึกแต่ว่าไม่เปรี้ยว
แม่ ลูกมันแบบ
มันดูสด
อร่อย
ลูกนี้สุดจริงไม่ไหวแล้วทำไมกินได้อันเดียว
เปรี้ยวจัด
อันเมื่อกี้อร่อยอันนี้คือแบบ นี่ไม่ไหววะ จริง อันนี้ไม่อร่อยเท่าอันนี้ น่าจะคนละพันกัน
ปลา
ตอนหนูโดน3 วันแล้ว
แดดร้อน
ถ้าแมวเหยียบเข้ามาดิลูก
ตอนหนูโดน3 วันโอเคไหม
ถ้ากินต่อน่าจะเป็นอาทิตย์อะ ยอมแพ้ปะล่ะยอมแพ้ก็ออกมา
อ้าวโดนอีก
ยอมแพ้ไหม
4 วัน 5 วัน 6 วันเอา10 วันดีกว่า
เอา2 อาทิตย์ไม่ใช่ เอา2 อาทิตย์เลยไหมล่ะ
เอา10 วันกว่า
กินได้ไงวะเด็ก
เอา14 วันไหม
พอแล้วมั้งเดี๋ยวพี่ท้องเสีย
พี่ตั้มเอา15 วันเถอะ
2 อาทิตย์อีก1
อันเมื่อกี้อร่อยเธอได้ชิมป่ะ อันเมื่อกี้อร่อย
ๆก็เปรี้ยวพอดีใช่ปะ
ไม่มันเปรี้ยวแบบอร่อย
อันเมื่อกี้อร่อยกว่าอันนี้มากเลย
อันเมื่อกี้เปรี้ยวแบบอร่อย
คาเมรู้ไหมที่คาเมบอกว่าจะเอาแบบไม่เกิน10 วันขึ้นไป คือคาเมต้องแบบแต่งหน้าแบบเป็นหมีแพนด้าไปเรียนด้วยนะ
ไม่ใช่
เออว่ะ10 วันขึ้นไปก็ไปโรงเรียนแล้ว
เราจะเปิดเทอมกันแล้วเหรอเนี่ย โอ้ไม่อยากให้เปิดเลย
บอกเดี๋ยวลาไปวันหนึ่ง
ปลอมปลอมปลอม
ลาไปวันหนึ่ง
อยากให้เปิดเทอมเลย แต่ว่าเธออร่อยชูรสแล้วล่ะ อันนี้อร่อย
ทุกคนจะขึ้นปม
ผีเสื้อ
มหาลัยกัน
สวยปะ
ผีเสื้อสวยอะ
ทุกคนจะขึ้นปมมหาลัย
ไม่ให้นี่นะอยู่ เกาะอยู่พื้น
ไหน
อะไรกันแล้วมั่ง
นั่น หินอะมันหุบปีกอยู่
ทุกคนจะขึ้นปหรือม
เนี่ย
กัน
อ๋อ
บอกมาหน่อย
อุ้ยเห็นผีเสื้อแล้วมาอยู่เนี่ย
จะขึ้นป .4
ไม่เห็นมานานมาก
ฮะ
ไม่ใช่ผีเสื้อแบบที่เราเรียน
จะขึ้นป .4 แล้ว
อันนี้สวย อันนั้นน่ากลัวนั่นผีเสื้อ
ตอนไหน
แม่หนูเจอหัวหนอนด้วย
เรียนอีกเทอมหนึ่งหนูจะขึ้นป .4
เอามะม่วงอันข้างบนให้หน่อย
เนี่ย
นั่นแหละถูกต้องทำไปถูกมาก เป๊ะ
อ่า
<laughs> อยากเอา
ทำไมมันใกล้แล้วเธอ
หนูโดน10 ปีกว่า
ให้อีกคนละชิ้น เพราะว่าถ้ากินเยอะเดี๋ยว ท้องเสีย
ฮะ
ให้อีกคนละชิ้น
คือ
กินมะม่วงอ่ะ
ตั้ม ให้ตั้มหนูโดน10 วันดีกว่า
โดน10 ปีไปเลย
ที่เป็นปีกว่า
กินน้ำยิ่งเปลือง
แม่ คุณตั้ม เมื่อกี้ เดี๋ยว
เขาเหมาไปแล้วไง
อะไร
<laughs> ชาเมลไง
หนูเอาเยอะๆเลย100ดีกว่า
100 วัน